ครับ ดินครับ แล้วขยำดีๆเนี่ยก็นึกถึงหน้าคนที่บ้านไปด้วย คือคือรักกันนะพี่ไม่ใช่เกลียดกันนะแบบ อะไรถึงว่ามันเกี้ยว เยี่ยมเลยนะครับ คือเท่าที่สังเกตลักษณะของดินนะ ที่นี่ก็มีเนื้อดินผสม เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าขยี้จนได้ที่แล้วบอกนะครับ
เอามาอีกด้วยเนี่ย
เอาออกได้เลยครับ
แค่นี้มันลงไม่ได้
เราเอาให้มันย่อยที่สุดนะครับ เราจะอ๋อมีก๊อกน้ำตรงนี้ใช่ไหม เข้าไปเข้าไปตีก๊อกน้ำ เอาสักครึ่งหนึ่งพอนะเนี่ย
เอาถุงเมื่อกี้เอาถุง
ใช่ พวกที่แข็งๆเอาออกเลยนะครับ ก็จะเป็นแกะเก่า ก็ยังดีนะแปลว่าเจ้านี้นี่ มีคุณธรรมนะ เพราะถ้าแกะใหม่มันจะ ทรงมันจะชัดเลยนะและสีมันจะคือมันไม่ค่อยชุ่มน้ำนะแกะใหม่ มันจะคืออะไรมันจะไปติดมันมันไม่ดูดน้ำแล้วก็สีมันจะ ทำไมครับแช่น้ำแข็งแช่ ขอบคุณมากนะครับ นี่นะฮะ
น่าจะตากแดดสักนิด
ใช่แต่เนี้ยจริงๆจริงๆถ้าได้มาไม่ใช่ทุกวันนะครับเก็บหมดตัวกัน เออ เชิญเลยนะครับ มาช่วยกันได้นะพี่ พี่จันทองพี่จันทอง ผมรอพี่จันรอนอยู่นะ
นี่จะได้ไปโปกแล้วไม่ตายไง
ก็พยายามจะทำให้มันย่อยๆไปอย่างเงี้ยนะ ให้มันเล็กใส่ถุงมือแล้วช่วยกันได้เลยนะครับ บี้ให้มันย่อยๆก่อนนะ
เฮ้ยไม่เอาใช้มือข้างเดียวเราทำงาน
หน่อยนึงก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยว
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราสามสิบถ้วยไม่น่าเยอะนะ พอแล้วมั้งดินอ่ะ
อ่าอีกสักสองถุงนี่ก็ได้ครับแกะเลย